Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
www.bodog888.com โบนัสสมัครใหม่จุใจ 200% โบดอกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า 17 ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการRakball Live นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 26 มีนาคม 2555 นะครับ วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ผมอบเชยครับ
ข่าวบริครับ
ป๊อกกี้ครับ
ครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้กันเป็นการเสียเวลาไปที่ผลบอลเมื่อคืนดีกว่าครับ
ครับผมเช้ามาพูดติดขัดเลยนะครับผมวันนี้แล้วมีผลฟุตบอลนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็มีด้วยกันหลายลีกหลายดิวิชั่นมากมายผมเรามาเริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับพรีเมียร์ลีกยอดฮิตของเราเมื่อคืนก็มีเตะด้วยกัน1คู่นะครับผมก็เป็นทางด้านของเวสต์บรอมวิชนะครับผมเปิดบ้านนะครับผมเจอกับทางด้านนิวคาสเซิลก็เป็นไปตามคาดหรือเปล่านะครับผมเวสต์บรอมนะครับผมเล่นในบ้านดีแต่งวดนี้ไม่ดีนะครับผมก็แพ้
กองแช่งสิงห์บูผิดหวังเลย
<laughs> ก็แพ้ทางด้านของนิวคาสเซิลไป1-3นะครับผมนิวคาสเซิลก็ได้3ประตูแรกเลยนะขึ้นนำ 3-0 เลยในครึ่งแรก
ทำ ก็ ครับ
นะ
ครึ่งหลังเซนลองงูมายิงให้เจ้าบ้าน
ใช่นะครับผม
1 ประตูแต่ก็ดันทำได้ดีแค่นั้นนะครับ
ก็แพ้ไปครับ1-3นะผมทำให้นิวคาสเซิลตอนนี้ก็อยู่อันดับ6นะครับผมแล้วก็จี้ทางด้านอันดับ5ของเชลซีมา2แต้ม
มีคะแนนเท่ากันละ50แล้ว
50เท่ากันแล้ว
50 เท่ากันแล้ว
นะฮะตอนนี้ก็ค
แต่ประตูได้เสียสิงห์บูดีกว่า
ือว่าพูดง่ายๆว่าก็นิวคาสเซิลยังมีลุ้นในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับผมก็ถือว่าสนุก
กดดันสิงห์บูแน่นอน
<laughs> ถือว่าสนุกกันไปนะครับผมอ่ะเรามาที่กาโชซีอาเมื่อคืนนี้ครับก็มีเตะด้วยกันหลายคู่ด้วยกันนะครับผมบิ๊กแมตช์ครับยูเว่นะครับผมเปิดบ้านเอาชนะของทางด้านของอินเตอร์มิลานไปนะครับผม
ไปแล้ว
2-0นะครับผมอินเตอร์ก็นะ
งูใหญ่ไปแล้ว
<laughs> หมดท่าแล้วครับผมยังไงก็ต้องรอนับฤดูกาลใหม่ละกันสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับผมก็เอาชนะไป 2-0 ครับยูเว่
เอาใหม่ไม่รู้ปีหน้าแล้วกัน
<laughs> นะครับผมก็ยังเป็นรองจากฝูงอยู่นะครับผมก็ยังตามเอซีมิลานกันอย่างสนุกสุดมัน ผมส่วนคู่อื่นครับผมแอตแลนตาผมชนะโบโลญญา 2-0 ครับเซนเซนาเสมอปาม่า 2-2 เคียโวเสมอเซนา 1-1 ครับเจนัวเสมอฟิออเรนติน่า 2-2 ลาซิโอชนะกายารี่ 1-0 ครับแล้วก็นาโปลีครับเสมอกับเคตาเฟ่ 2-2 นาโปลีก็ตั้งแต่แพ้เชลซีมานะยังไม่ชนะเลยแล้วเมื่อคืนนี้ทำท่าจะชนะนะนำ 2-0 แต่ก็
เสมอ
เสมออีกแล้วนะครับผมอ่ะมาที่ลาลิก้าสเปนครับเมื่อคืนนี้ก็มีเตะด้วยกันหลายคู่ครับก็เป็นทางด้านของเรียซาราโกซ่านะผมก็เอาชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมไป 1-0 นะครับผมเอสปันยอนแพ้มาลาก้า 1-2 นะครับผมเลบันเต้ก็แพ้ทางด้านของโอซาซูน่าครับ 0-2 นะครับผมแอตเลติกบิลบาวผมเสมอสปอร์ติ้งกิกอน 1-1 นะครับผมราโยบายากาโน่นะผมก็ชนะเบียริว 2-0 นะครับผม แล้วก็รีเบติสนะผมเสมอกับทางด้านของราซิ่งไป 1-1 นะครับผมแล้วก็มี บุนเดสลีกานะครับผมก็มี2คู่ครับสตุตการ์ด ก็ชนะทางด้านของเนินแบกไป 1-0 แล้วก็โคโลนครับกับดอร์ทมุนด์ก็ชนะทางด้านโคโลนไป 6-1 นะก็ยังเป็นจ่าฝูง
มีไว้เยื่นต่อ
<laughs> นะครับผมก็ถือว่าฟอร์มแรงจริง
สองทีมนี้เขายิงข่มกัน
ๆนะ
ไบเยิร์นดอร์ทมุนด์
ยิง นะ
ยิงกันเข้าไป
<laughs> ก็อย่างเงี้ยคู่เรียกว่าอะไรว่าที่แชมป์ทั้งคู่นะผมล่ะแล้วก็มีไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ผมก็มีด้วยกัน4คู่บิ๊กแมตช์ ด้วยกันของผมเรามาเริ่มที่บิ๊กแมตช์ก่อนครับเมื่อวานนี้ก็เป็นทางด้านของ BG บางกอกกล๊าสก็เปิดบ้านนะผมอย่างสุดมันเลยเสมอ
บุกแค่บวก
กับ <laughs> เสมอกับชลบุรีไป 0-0 ก็ถือว่า เกมถูกคู่อ่ะสนุกสุดมันนะครับผมก็
ครับผม
เสมอกันไป 0-0 แบบไร้สกอร์แต่ก็มานะผมแล้วก็มาที่ทีมใหญ่ครับปราสาทสายฟ้านะครับผมเปิดบ้าน
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ก็ไม่เสียหน้ากองเชียร์ครับก็ต้อนน้องใหม่อย่าง BBCU ไป 3-0 นะครับผมนะตรงนี้แล้วก็คู่อื่นครับก็เป็นทางด้านของ
อืม
SCG ครับสมุทรสงคราม สมุทรสงครามนะผมก็เอาชนะเปิดบ้านก็เอาชนะทางด้านของ NC เพื่อนตำรวจไป
หนึ่ง
1-0 นะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ TTM เชียงใหม่ก็เสมอกับเชียงรายยูไนเต็ด 0-0 ผมแล้วก็อีกบิ๊กแมตช์หนึ่งครับกิเลนพยอง
ศึกเหนือเขากินกันไม่ลง ครับ
SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็เปิดบ้าน ชนะ การท่าเรือไทยไป 5-1 นะครับผมโอ้โหถือว่าสุดมันถล่มครับว่าท่าเรือ2แมตช์นี้ก็ยังไม่มีแต้มเลย
ทำให้ ตอนนี้ก็เมืองทองขึ้นไปนำจากฝูง
จากฝูงนะผมก็แต้มเท่ากับทางด้านของบุรีรัมย์6แต้มเท่ากัน
ประตูได้เสียกว่า
แต่ดีกว่านะครับผมก็ถือว่ายัง สนุกนะครับผม
ลงไปเตะสองนัดเอง
เหมือนเริ่มเหมือนกันต้น
ใช่ยังเข้มข้น
เพิ่งเตะแค่สองนัด
นัดหน้าก็เป็นทางด้านของบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งก็คือทางด้านของเมืองทองก็จะเจอกับทางด้านของบางกอกกล๊าสในวันพุธนี้ก็ถือว่าสนุกสุดเหวี่ยงครับวันนี้ก็มีเกมหลังเกมนะครับผมที่คู่ระหว่างเมืองทองกับการท่าเรือ
ครับ
เป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> สองคู่นี้จะมีบิ๊กแมตช์
คิดว่าหลังเกมเขาก็ต้องออกมาให้สัมภาษณ์อยู่แล้ว
ใช่
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอมัน
ไม่ใช่มีเหตุการณ์วุ่นวาย
หลัง หลังเกมเขาไปขึงเชือกไว้หรือเปล่าแล้วก็ไปขึ้นชกต่อยกัน
อ๋อไม่ใช่ก็เป็นเหตุการณ์วุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ไม่บานปลายเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะผมก็เป็นเหตุการณ์ก็คือช่วงนาทีที่ 85 นะผมก็เกิดแบบชุลมุนตรงแฟนบอลของการท่าเรือนะครับผมนะตรงนั้นก็สืบทราบสาเหตุการก็ตอนนี้ก็คือสาเหตุที่ออกมาผมก็เป็นทางด้านของพี่เป้ที่ออกมาแถลงข่าวแล้วว่าเหตุการณ์นี้คือเกิดจากทางด้านของอัศจรรย์ข้างบนน่ะชั้น2ครับเป็นอัศจรรย์ของแฟนบอลเมืองทองนะผมและข้างล่างเป็นแฟนบอลของทางด้านของท่าเรือแล้วช่วงระหว่างแบบเหมือนดีใจอ่ะเหมือนเฮอ่ะที่ว่ายิงลูกที่5อะไรไปเงี้ยแล้วมีแก้วน้ำกับน้ำแข็งนะครับตกลงมา กลางวงของแฟนบอลท่าเรือนะครับผมไม่ณที่นี้คือไม่รู้ว่าจงใจปาหรือว่า ทำตกจริงเพราะเราก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับผมว่าตกมาใส่กลางแฟนบอลก็โดนผู้หญิงกับเด็กแต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บมากมายนิดหน่อยนะครับผมแต่ทางด้านของบิเป้ก็ออกมา ขอโทษแล้วนะครับผมทางด้านของเมืองทองก็ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างตอนนี้ก็กำลังสืบหาว่าแก้วน้ำตรงนั้นน่ะมาจากตรงไหนจากใครนะครับผมแต่ก็รู้ว่ามาจากแฟนบอลเมืองทองแน่นอน
ดีใจไงจับอยู่
นะ
อ่า
เฮ้ยปล่อยพอดีเลย
นะครับ
ดีใจมากเลย
นะผมนี้ก็ต้องแต่ยังไงก็ถือว่าทุกอย่างยุติไปด้วยดีนะครับผมก็เนี่ยฟุตบอลไทยเราก็ต้องคนไทยด้วยกัน
อ่า ครับ
นะครับผม
ไม่ได้ตั้งใจถ้าตั้งใจก็คงจะไม่ขนาดนี้หรอก
เรามาที่ บาน ใช่นะครับผม
ครับ
ก็ว่ากันไป
อ่ะ มาที่ข่าว
มาที่ข่าว
เอา
ต่างประเทศบ้างครับวันนี้
มาของผมกันเลยเอาที่ต่างดาวกับชาวโลก
ต่างดาวกับชาวโลกเริ่มที่
เอาต่างดาวก่อน
ต่างดาวครับ
อ่า
ต่างดาวก็ลีรอยเนลเมสซี่
เอเลี่ยนบุก อ๋อ แมสซี่
เตรียมทำลายสถิติอีกแล้ว
อืม
ก็คือจะลงเล่นมากที่สุด ให้กับสโมสร
อืม อืม
ตอนนี้ก็ลงไปแล้ว205นัด
โอ้โห
เป็นแข้งต่างชาติที่จะลงสนามมากที่สุด
ใช่
อืม
ในศึกลาลิก้าสเปนนั่นน่ะ
ตอนนี้ เทียบเท่ากับฟิลิปโคคู
อืม
อดีตสตาร์ของฮอลแลนด์
อืม ถือว่าเก่งนะเด็กคนนี้เรามีแบบรู้สึกว่า
ไม่รู้เขาจะพังสถิติอะไรอีกมากมายตอนนี้
เรามีอัปเดตของเมสซี่ให้ฟังเกือบทุกวันไงว่า
เขา
ทุกวัน
เขาต้องทำลายสถิตินี่สถิตินะนะ
ใช่เขาตอนนี้อายุก็ยังน้อยอยู่ด้วยก็คงทำลายไปเรื่อย
นะ
24มีโอกาสอีกเยอะไหนๆพูดถึง
โอ้เรา
ๆอ่า
เมสซี่เข้าเรื่องเมสซี่ผมต่อเลยดีกว่า
อ่า ทำไมครับเมสซี่ทำไม
อ่า
เมสซี่ล่าสุด
ครับ ครับผม
รับทรัพย์อีกแล้วไป
โอ้
ออกงานถ่ายโฆษณา
อ่า
เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ก็คือ โฆษณาตัวนี้เขาจับให้เมสซี่ไปเล่นบาสเกตบอล
อ่า
อืม
หลังจากที่เห็นโชว์ลีลาในฟุตบอลเยอะละ
ฝีเท้ามาเยอะแล้ว
จะเปลี่ยนบ้างไปเปลี่ยนเป็นเล่นบาสเกตบอลดูดิเป็นไง
กระโดดดังเลยมีไหม
โด ดดังไม่ได้ <laughs> ก็เจอกับคู่แข่งที่พอฟัดพอเบี่ยงเลยนะก็คือ
อ่า
นักบาสด้วยนักบาสเคยเล่นนักบาสได้แหละก็
อ่าครับ
อ่า
สู้กันก็ สุดท้ายเมสซี่ชนะไปด้วยลูกจบสกอร์ยังไงรู้ป่ะครับเตะครับ
อืม ยังไงครับ
ลูกชุดลูก
เ
อ๋อ
ชุด
ตะยัดห่วงซุด
แต่ยาดวง
โอ
ลงด้วยโอ้ชนะไป
้
อ๋ออย่างว่า ด้วยมือมันไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวเขา
โดยมือมันไม่ถนัดแล้วไงเฮ้ยเอาไงเดี๋ยวช่วงท้ายเกมเตะไปไง
อ่า
เตะเลยนะ
<laughs>
ถือว่ารับทรัพย์กันไปนะครับผม
เข้าไปอ่ะ
ก็
เมสซี่
จะก่อนนะ ช่วงประมาณต้นเดือนมั้งเมสซี่เนี่ย
อ่า
โซ super save เป็นผู้รักษาประตูมาแล้ว
อ๋อใช่ในเกมที่
ได้
นี่แหละอีกหน่อยเราก็คงเห็นครับ
เดี๋ยว คงเห็นเมสซี่ไปทำอย่างอื่นอีก
เล่นเทนนิสอะไรเงี้ย
นะ อาจจะต่อยมวยไทยก็ได้ใครจะไปรู้นะ
อ่า อ่า
เมสซี่คนเก่ง
ไปที่ข่าวต่อเลย
แล้วก็มาต่อที่ชาวโลก
ชาวโลกครับ
<laughs> อันนี้ยังเป็นชาวโลกอยู่
ชาวโลกก็ คริสเตียโนโรนัลโด
อ๋อครับผม
ตอนนี้ก็ยิงประตูในลาลิก้าไปแล้วครบ100ประตู
อ๋อคนนี้ก็ตัวทำลายสถิติอีกแล้วเหมือนกัน
ใช่ตอนนี้ก็เหมือนกันคู่แข่งเลยสองคนนี้
อ่า
เพราะว่า
ถือว่า
เขาทำลายสถิติได้ครบ100ประตูในเกมเมื่อวันเสาร์
อ่า
ที่ผ่านมาโดย
อืม
ใช่
เขายิงไป2ประตูก็เท่ากับว่าตอนนี้เขายิงไปแล้ว101ประตู
อืม
ก็ทำสถิติให้กับตัวเองเรียบร้อย
นะฮะ
ในการยิงประตูในลาลิก้าสเปน
อืม ถือว่าแบบ
ก็เดี๋ยวก็คงมีสถิติเรื่อยๆอีก
เขาเป็นสถิติที่สูสีกันเนี่ยพูดง่ายก็บางลังดอก็สองคนนี้ก็ชิงกันนะ
ใช่ก็เบียดกันอยู่อย่างนี้แหละ
เบียดกันอยู่สองคน
ไหนๆตอนนี้ดาวซันโวร่วมก็อยู่2คนนี้แหละ
ใช่
ในศึกลาลิก้าสเปน
ใครใครจะได้ก็ต้องดูกันนะคงไม่มีใครมาแซงสองคนนี้แล้วล่ะ
เราจะแชมป์ก็อยู่กันสองคนนี่แหละ
นะจริง
ต้องรอผู้เกิดใหม่แล้วกัน
อ่ะ
ๆสองคนนี้
ข่าวต่อไปด้วยมา
นะฮะ
มาที่ข่าวของนี่เลยครับข้ามไปลีกของประเทศบราซิลเลยครับก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผู้เล่นของเคซิอัสสโมสรในลีกริโอกันเดโดซุสนะครับ
ครับผม
อยู่ทางตอนใต้ของประเทศบราซิล
ครับ
โดยวันเดเลกองหน้าของเคซิอัสนะครับถูกสุนัข พันธุ์เยอรมันเซฟเฟิร์ด
อ่า
กัดเข้าที่บริเวณน่อง
อ่า
สาเหตุก็คือเนื่องมาจากมี โดยวันเดเลกับเพื่อนร่วมทีมของเคซิอัสเนี่ยเข้าไปทวงผู้ตัดสินอยู่แถวผู้ตัดสินแถวข้างสนาม
แถวข้างสนาม
และเจ้าหน้าที่ก็มีสุนัขจับสุนัขมาด้วยเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยครับอยู่ข้างๆสนาม
อ๋อเป็นสุนัขเหมือนสุนัขตำรวจอย่างนี้
สุนัขตำรวจ
อ่า
แล้วก็ เขาก็เหมือนกับว่าเฮ้ยผู้เล่นมาลุมล้อมก็เหมือนกับว่าจะมาช่วยห้ามปรามก็
อ่า
สุนัขตัวนี้ก็ไปใกล้ผู้เล่นปุ๊บ
งับเลย
กระโดดยับเข้าที่น่องเรียบร้อย
มันงับเนื่องจากอะไรแบบพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
อยู่ดีๆก็
หรือมันได้กินยาอะไรหรือเปล่า
เหมือนกับว่าเขาฝึกว่าให้ผู้ตัดสินต้องปกป้องอะไรเปล่า
อ่าพ่อผู้ตัดสินอะไรอย่างงี้หมั่นไส้งับเลย
ต้องปกป้องผู้ตัดสินอะไรเงี้ย งามน่องก็ทำให้เกมหยุดไปประมาณนี่ครับ10 นาทีแล้วก็ต้องเอาวันเดเลนะครับที่ถูกสุนัขกัดที่เข้าบริเวณน่องนะครับไปโรงพยาบาลข้างนอกสนาม
อืม อืม
แล้วก็กลับมาเล่นใหม่
อ๋อกลับมาเล่นได้อีก
กลับมาเล่นได้แต่คงไม่เป็นอะไรมากเรื่องกลับมาเล่นได้นะครับแล้วก็เกมนี้ทีมเขาก็ชนะไป1-0
อืม
ได้เลียดแล้วยังชนะก็โอเคนะ
น่าจะกัดไม่ลึกเนอะถ้าเล่นได้
<laughs> ครับผม
ก็คงมีถุงเท้าอะไร
งับงับนิดนิด
เจอน่าจะเจอถุงเท้ากันอยู่ด้วยไงสตั๊บน่องไว้ด้วย
ป้องกันอยู่ อ่า ตัดน่องอีก
กับข่าวที่เกิดขึ้นมาดูโปรแกรมเลยดีกว่าครับคืนนี้
ครับผมโปรแกรมคืนนี้มีเยอะมากครับ
<laughs> เชื่อมาครับสองคู่กับสองประเทศนะครับสองลีก
ครับผม
มาเริ่มต้นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับนี่เลยครับ
อ๋อครับบิ๊กแมตช์ครับ
ภารกิจทวงจ่าฝูงคืน
ครับผม
แมนยูไนเต็ดเจอกับฟูลแลมในเวลา
แรก
2:00 นะครับ
ครับผม
ก็นัดนี้แมนยูจัดเต็มจัดหนักแน่นอนนะครับเล่นในบ้านฟูลแลมก็ระวังตัวให้ดีนะครับ เพราะว่า
ฟูแลมเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีด้วย
อ่าฮะ
ฟูแล่ม เมื่อเกมที่แล้วก็พ่ายมาอย่าง ไม่คาดฝัน
นะในบ้านตัวเองด้วยนะ
เล่นในบ้านตัวเองนะครับแมนยูไนเต็ดก็โอ้สบายสบายครับได้พักเยอะ <laughs> อ่ะ
จัดเต็มอ่ะ
จัดเต็มก็มาดูสถิติของคู่นี้แล้วกันนะครับว่าเป็นไง7
แมนยู
นัดหลังสุดในการเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้
เป็นไงครับ
ผีแดงชนะรวดครับ แล้วยิงประตูไปได้ถึง20ประตูเสียไปแค่3ประตูเองนะครับแล้วก็มาดูทางด้านของฟูแล่มบ้างเคยบุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกัน
โอ้ ครับ ปีไหนครับ
ปี 2003
2003
<laughs> ย้อนไปนะครับชนะไปถึง 3-1 เลยนะโอ้โห
โอ้โห
ก็งานนี้วันนี้ก็คงจะได้ลบสิ
จะย้อนกลับมาอีกเปล่า
จะย้อนกลับไปหรือว่าจะได้สร้างสถิติใหม่อีกหรือเปล่า
นานมากนานมาก
ก็ดี
ฟุตบอลลูกกลมอะไรเกิดขึ้นได้นะครับแต่แฟนบอลอื่นๆเขาก็ต้องเชียร์ไป
ครับผม เรือใบสีฟ้าคงแช่งนะครับ
นะ
อยากเชียร์เจ้าสัวอยู่น้อยอยู่แล้ว
นะ
ทีมอื่นเขาก็คงบอกว่าทีมไหนก็ได้ไม่เป็นไรโดยเฉพาะสิงห์บลู
คู่เดียวใช่ไหมครับผมสำหรับทีม
มีคู่เดียว ในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับผม
ฝากข้ามไปที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนะครับเตะกันคู่เดียวเช่นกันนะครับ ตี 2เวลาเดียวกันเลย
อืม
กานาดาเจอกับเซบีย่านะครับพรุ่งนี้เราก็จะคาบผลมารายงานให้ทราบกันต่อไปสำหรับวันนี้คงพอนี้
ครับผมหมดเวลาแล้วครับผมพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ
พบ ครับพบกันใหม่ ลาบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.